ไม่ใช่ กระเป๋าของฉัน ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า วาตาชิโนะ กาบังจาอาริมาเซ็ง
私のカバンじゃありません。
สวัสดีค่ะ พี่ปูเจแปนค่ะ มินาซังคอนนิจิวะ พี่ปูเจแปนเดส วันนี้นะคะ <laughs> ก็จะมาสอนในส่วนของไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่น N5 กันต่อเนื่องเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ ฮาจิเมะมัชโช วันนี้สอนในส่วนของคำนาม โนะนะคะ โนะ ใช้เชื่อมคำนามสองตัวเข้าด้วยกัน คือนามหนึ่ง โนะ นามสองนะคะ ใช้เชื่อมคำนามเนาะ โดยคำนามตัวแรกเนี่ยใช้ขยาย คำนามตัวที่สอง นี่นะ ถ้าเกิดยังงงอยู่มาที่ ตัวอย่างกันเลย ไม่ใช่ กระเป๋าของฉัน ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า วาตาชิโนะ กาบังจาอาริมาเซ็ง
私のカバンじゃありません。私のカバンじゃありません。
น้องๆพูดตามเลยนะคะ มา เรามาต่อในคำศัพท์กันนิดหนึ่ง กาบัง อันนี้คือกระเป๋า กระเป๋านะคะ คือกระบัง จ้าอาริมาเซงก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ วาตาชิก็คือฉัน ฉันนะคะ มา ไทยโกเดะอิเตกุดาไซเนะ ไม่ใช่ กระเป๋าของฉัน
ไม่ใช่ กระเป๋า ของฉัน
โอเค 完璧じゃなくて上手です。ไม่ใช่กระเป๋าของฉัน ของ
ไม่ใช่กระเป๋าของฉัน
โอเค上手です <laughs> ฮะมาตัวอย่างต่อไปนะคะคือ บริษัทของคุณฮายาชินะคะ ฮายาชิซังโนะไคชาเดส
林さんの会社です。林さんの会社です。
อืมไคชะก็คือบริษัทนะคะ อ่าฮายาชิซังก็คือคุณฮายาชิเนาะโอเค มา ไทโกเดะอิเตกุดาไซ บริษัท ของคุณฮายาชิ
บริษัท ของคุณฮายาชิ
すごいนะคะอิปาสึเจอสึเดสอืมอันนี้ก็ จบในเรื่องของนามหนึ่งโนะนามสองนะคะ เพื่อนๆลองไปแต่งประโยคนะ มาอีก บุงโปหนึ่ง บุงโปไหมอันนี้คือมา ในส่วนของนานี่นานี่ซังนานี่นานี่คุงนานี่นานี่จังนะคะ ซังคุงจังอันนี้ก็ไว้ใช้ต่อ ท้ายชื่อเรียกคู่สนทนาหรือบุคคลที่สามได้เลยนะเป็นคำสุภาพนะคะ เราจะได้ อ่าเหมือนกับให้เกียรติเขาเนาะแล้วก็ไม่ใช้ต่อชื่อตัวเองนะ สมมติพี่ชื่อพี่ปูใช่ไหม พี่ปูจัง พี่ปูซังอะไรอย่างนี้เราจะไม่พูดแบบนี้นะคะเราก็ต้องใช้เรียก คนคู่สนทนาหรือบุคคลที่สามนะ มาในส่วนของซังเนี่ยใช้ ต่อหลังชื่อได้เลย ส่วนใหญ่ถ้าเรานึกไม่ออกหรือเป็นคำสุภาพใช้ทั่วๆไปเนี่ยพี่แนะนำให้ใช้ซังเลยนะคะฮายาชิซังยูกิซังเคนซังอะไรก็แล้วแต่ซังก็ได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติเรา อ่าสนิทสนิทหน่อยหรือว่าเป็นเด็กน้อยหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะอาจจะใช้คุงก็ได้สำหรับเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชาย หรือถ้าเราสนิทสนิทอาจจะไม่ใช่เด็กอายุน้อยกว่าเราเนี่ยเราก็อาจจะเรียกคุงได้เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นเคนคุงก็คือเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนหรือรุ่นน้องที่ทำงานแล้วก็สนิทกันแล้วก็บอกเคนคุงนะแต่ถ้าไม่สนิทใช้ซังนะใช้ซังเลย safe สุดค่ะ มาต่อมาในส่วนของจังจังก็คือเหมือนกับคุงเลยแต่เป็นเด็กหญิงเป็นเด็กหญิง นะคะ เป็นเพศหญิงมาที่ตัวอย่างของเรากันเลยก็คือหนึ่งคุณฮายาชิเป็นคุณครู ฮายาชิซังวะเซนเซเดส
林さんは先生です。林さんは先生です。
อืมคำว่าเซนเซนี่ก็คือคุณครูนะคะ มาไทยเดอิเตกุดาไซนี้ คุณฮายาชิเป็นคุณครู คุณครู
ペン林。
คุณฮายาชิ
くん林。
เป็นคุณครู
ペンくんクルー。
โอเคเจอสิเดช ตะกี้พี่ก็ชุดคุณครูอะไรนะติดปะคุณครูนะคะ แต่พอสะกดรอเรือแล้วก็จะงง มาต่อไปก็คือคุณเคนเป็นนักเรียน เคนคุงวะ กักเซเดส
ケン君は学生です。ケン君は学生です。
อืมกักเซก็คือนักเรียนนะคะนักเรียน คุณเคนเป็นนักเรียน
ペン、ペン、くん、くんけん、ペンนักเรียน
โอเค <laughs> 上手ค่ะ上手ค่ะโอ้上手นี่ไอ้ต่อมานะคะ คุณยูกิก็เป็นนักเรียนยูกิจังโม学生です
ゆきちゃんも学生です。ゆきちゃんも学生です。
อืม タイ語でคุณยูกิก็เป็นนักเรียน
คุณゆき ごペンนักเรียน
อ้าว上手ですนะคะ上手ค่ะ上手ねนี่ อันนี้ตัวอย่างที่พี่ปูยกมาเนี่ยนะ ก็จะเป็นเหมือนบุงโปที่เขาเรียนมาแล้วนะ นี่ใครที่ยังไม่ได้ดูนี่ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะก็คือคุณนะอ่าน้ำหนึ่งวะน้ำสองเดสใช่ไหมคะฮายาชิซังวะเซนเซเดสนี่นี่นะ หรือไม่กันนี้ก็โมะเหมือนกันโมะคือเรื่องที่เราพูดไปแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้เข่งคุงวะกักเซเดสยุกิจังโมกักเซเดสนาจำได้ไหมคะ ยังไงเราไปทบทวนกันนะ แล้วก็ฝึกแต่งประโยคเยอะๆนะคะ ให้เคียวอะคนนะคันจิเดสก็ขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่ปูจะเอาบุงโปตัวไหนมาสอนอีกก็รอติดตามรับชมกันนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมค่ะ